ของพวกเราชาวจังหวัดตากค่ะ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดตากวันนี้มาร่วมให้การต้อนรับด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวพี่นกเราจะไปดูบูธแรกกันอ๋อของฝากครับ
อ่า ของฝากของคนจังหวัดตากมีอะไรบ้างนะคะ และวันนี้ก็มีแอบกระซิบจากอ่าทททสำนักงานตากนะคะ โดยท่านผู้อำนวยการพมลวัน หรือพมชิมช็อปแชร์แชร์เฉพาะนักท่องเที่ยวแล้วซื้อสินค้าครบ 200 บาท
โอ้โห
40 ท่าน
บูธแรกเป็นอ๋อเป็นของฝากใช่ไหมฮะของฝากก็เป็นเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นกล้วยกวนเป็นขนมเป็นมะม่วงเอาส้มลิ้นส้มลิ้นอ่าส้มแพร
ใช่ค่ะ อ่าส้มลิ้น อ่า พูดแล้วก็มีการจังหวัดนะคะท่านหัวหน้าต่างๆ
ครับ
ในส่วนของท่านพัฒนาชุมชนจังหวัดตากที่เราพูดสี่ร้อยแล้วเหรอคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ติดต่อบูธด้วยนะ
40 ท่านแรกนะคะ ไปแสดงตนน้องฝนไม่ทันแล้ว
ติดต่อบูธไหนครับ
น้องฝนบอกว่า
น้องฝนอยู่ไหนนะน้องฝนอยู่ไหน
น้องฝนบอกแอบกระซิบหลังที่พิธีเปิดไม่ทันแล้วค่ะ ช่วยกันซื้อเลยนะคะ วันนี้สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกำลังใจให้กับคนจังหวัดตากโดยท่านผู้บริการพมลวันนะคะ หรือพอในด้านการท่องเที่ยว หรืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต่างๆนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ ก็กำลังเยี่ยมชมบูธแรกนะคะ
อ่า
ค่ะ
นะครับที่อ่า
ค่ะ
เส้นในพื้นที่นะใช่ไหม
ใช่ของฝากของคนจังหวัดตากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ไส้เมี่ยงไส้เมี่ยงนี้นะคะ หลังจากเอามะเนื้อมะพร้าวบ้านเราตากบ้านฉันค่ะยินดีต้อนรับ
ครับผม ครับผมตอนนี้มาถึง อีกบูธครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแกร่งครับนั่นคือหินแกรนิตอ่า
ค่ะ ว้า วเรื่องชื่อลือชาเลยทีเดียวนะคะ
ครับก็ปกติแล้วแกรนิตก็ไม่ทำเป็นครกใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นรูปแบบต่างๆเยอะมากครับก๋วยเตี๋ยวแก้วเป็นแป้งครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้อง ว่ามาถึงตากแล้วนะจ๊ะนะคะค่ะ
อ่า ไปถึงไหนแล้วครับนี่ครับอ๋อ
ค่ะข้าวใช่ไหมคะ
อ่าน้ำพริกกุ้ง
ค่ะ ตอนนี้ในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็
อ่า อ่าแน่นอนครับน้ำพริกกุ้ง
อยู่ กล้วยหนึบก็อร่อย ผลไม้กวนก็อร่อยนะพริกไทยดำก็โอ้สุดยอดนะคะถั่วสมุนไพรนะคะถั่วคุณตานะคะ วันนี้ก็มาเปิดบูธด้วยมีกรอบนะคะ
นะครับ มีแปะจอนะครับ
ค่ะ
แปะจอ แปะจออ่าแปะจอ อันนี้จากไหนครับอ๋อนะครับสุดยอดผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดตากนะครับ
ถั่วเป็นสุดยอดของถั่วทอดปีนี้ของจังหวัดตากเลย
อ่า
ค่ะ อ๋อ แป๊ะจอค่ะ
มา
สวยเหมือนแม่ค้าเลยนะคะ เราตามท่านผู้ว่าไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ
มาบูธไหนครับเนี่ยครับด้านนี้บ้างครับอ่า
อันนี้ไม่ได้ขายใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรียกได้ว่า โอ้วันนี้ท่านนายกสมาคมนะคะของจังหวัดตากของเรานะคะเครือข่ายของสื่อมวลชนค่ะพี่เบิร์ตค่ะ
อ่า
ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ทีเดียวนะคะ ขนมไทยไทยนะคะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตลาดนัดนะคะ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะตอนสุดท้ายตรงไหนครับ มียาเขาเกลียบใช่ไหมยาเขาเกลียบใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 17 จังหวัดเลยที.